สวัสดีทุกคนครับด้วยวันนี้ก็ไม่ เขาเรียกว่าห่างหายกันไปเนิร์ดนานแบบเนิร์ดนานจริงๆอ่ะ ก็วันนี้ก็ อยู่กับ รายการ อาร์ตกระทืบกล่อง EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ใต้คลิปกันเอาเอง นะครับวันนี้เราจะมากระทืบอะไร ผู้เล่นวันนี้เราจะมารีวิวนี่ ชื่อว่าอะไรวะลืมละจำอ่ะนี่จะมารีวิวเจ้านี่เลยครับทุกคนเห็นไหมหมวกอะไร นี่ครับทุกคน หมวกเขียนว่า 4 King อาชีวะยุค 90 นะฮะ เป็นหมวกของเรื่อง 4 King นั่นเองนะครับเป็นหมวกแบบหมวกแก๊ปอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยหมวก 4 King นะครับทุกคน ซึ่งไอ้เจ้าหมวกอันเนี้ยนะฮะ มัน limited นะครับมี ขอย้ำอีกนะครับมีอยู่แค่100กว่าใบในประเทศไทยนะฮะในประเทศไทยมีอยู่แค่100กว่าใบ นะฮะหมวกตัวนี้มีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ ส่วน ถามว่าผมได้มายังไงก็ได้มาฟรีครับ ป้าให้มานะครับตัวนี้ มันก็สวยนะ คือตามจริงอ่ะมันตอนจริงนะมันจะมีแบบ มีเสื้อช็อปของ 4 King แล้วก็มีเสื้ออะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็จะมีหมวกนี่นะฮะตอนนี้ผมขาดแค่เสื้ออย่างเดียวนั่นเอง นะครับ ก็ มันไม่มีอะไรมากไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลย ไหนๆก็ไหนๆเพิ่งได้มาเมื่อเช้าก็ รีวิวหน่อยละกันหลังจากที่ห่างหายกันไป โคตรนาน โคตรนานเลย โคตรนานเลยก็ว่าได้ นะ นี่ ผมไม่รู้ว่ามันสวยสำหรับทุกคนหรือเปล่าแต่สำหรับผมมันสวยนะฮะนี่เห็นไหม เขาเขียนว่า 4 King อาชีวะยุค 90 นะฮะ นี่ มันสวยนะแต่ว่าผมทำขาด แต่ว่ามีข้อเสียนะฮะไม่รู้ว่าเป็นทุกหมวกหรือเปล่าข้อเสียคือไอ้ตรงเนี่ยมันจะแบบหลุดง่ายมากเลยนะฮะถ้าแบบเราปรับเป็นอันเล็กๆนะฮะถ้าเราปรับเป็นอันเล็กๆมันจะหลุดง่ายมากเดี๋ยวผมปรับให้ดู แป๊บนึงนะฮะสักครู่หนึ่ง นี่อ่ะอันนี้ผมปรับแบบไซส์ที่ผมใส่นะเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเดี๋ยวเขาดูนะเนี่ย นี่แค่นี้แค่จับอันเนี้ย หลุดแล้วเห็นไหมนี่คือข้อเสียของมันทุกคน ข้อเสีย คือมันจะมีอยู่แค่บางรูที่แบบมันแน่นแบบแน่นเลยอะ เนี่ยอย่างเงี้ยแน่น มันต้องแบบปรับให้มัน ประมาณเอ้ย มันต้องแบบประมาณนี้อะแบบเต็มรูหมดเลยอะ ประมาณนี้ก็น่าได้ปะ อะไรวะ เดี๋ยว นี่อย่างเงี้ย เนี่ย ทุกรูทุกรูอย่างเงี้ยทุกรูถ้าเป็นทุกรูมันจะได้นะฮะแล้วมันก็เข้ากับ ทรงผมเลย นะฮะนี่ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ขอโทษด้วยที่คลิปมันสั้นนะฮะ เพราะว่า มันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรไงผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งนะฮะ ที่อยากทำเนี่ยก็ทำเฉยๆนะฮะ ส่วนคลิป Q&A ก็ทำจนทำไปแล้วนะฮะ ส่วนถามว่าจะมี Q&A อีกไหม ต้องรอดูผมว่ามันจะต้องมีอยู่แล้วแหละนะฮะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่พลาดคลิปใหม่และขอบคุณมีค่ะทโบเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อใน Roblox ของผมด้วยนะฮะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะ เสื้ออาจจะยังไม่สวยเพราะว่าเพิ่งทำ นะฮะ ก็ สวัสดีครับ พอเมียจะบอกทุกคน คาโมย